รักในรอยแค้น บทที่ยี่สิบ ร่างละหงที่นั่งนิ่งเงียบอยู่บนเตียงนอนของเขา ท่าทีหวาดหวั่นกลัวจนสืบสายถอนหายใจยาว รอยยิ้มที่ทอดให้ กฤติกาจึงอ่อนโยนเป็นล้นพ้น ห้องนอนของชายโสดครับดาวลูกไก่ รกหน่อย แต่ก็พอนอนได้ คุณล็อกประตูห้องได้เลย รับรองผมไม่กวน ถ้าไม่ไว้ใจผม นี่กุญแจไขห้อง คุณเก็บไว้กับมือเลย จะได้หลับสบาย กิติการรับมาดู เธอจะต้องพักอยู่ที่นี่เสียแล้ว ในเมื่อรามพงษ์ไม่มารับสักที สืบสายมีท่าทีลังเล แล้วก็บอกกับเธอว่า คุณโทรไปถึงรามพงษ์ดีไหม เขาจะได้มารับคุณกลับ หรือจะให้ผมโทรกลับไปดี เขาไม่รู้จักบ้านของผมหรอก คงมาไม่ถูก ช่างเขาค่ะ ดาวลูกไก่จะพักที่นี่ ถ้าอยากไปก็ไปเองค่ะ ผมยินดีต้อนรับคุณ จะอยู่กี่วันก็ได้ สืบสายก้าวออกมา ความจริงเขาไม่โทรบอกรามพงษ์เป็นความเห็นแก่ตัวของเขา แต่เขาจะไม่เห็นแก่ตัวยิ่งกว่านี้อีก เมื่อครู่กัลยาดาหลานสาวของเขาแอบโทรมาบอกน้าสืบหรือคะ นางตัวดี อยู่กับน้าสืบใช่ไหมเอ่ย นางตัวดี หมายถึงใครหรือ ก็นางนั่น มารสมบัติของดา ยายดาวลูกไก่ไงคะ ใช่ ถ้าอย่างนั้นน้าสืบ จัดการให้อยู่มือคืนนี้เลยค่ะ หมายความว่ายังไง ถ้าพลาดคืนนี้น้าสืบ ไม่มีโอกาสแล้วนะคะ คุณรามพงษ์โทรไปที่บ้านนันทบดี ให้คนที่นั่น พามาที่บ้านน้าสืบ เขาไม่รู้จักค่ะ แต่ดาหลอกเขา ดาบอกคนขับรถของเขาว่าจะขับรถมารับเขาค่ะ แล้วตอนนี้ดาอยู่ที่ไหน กัลยาดาหัวเราะร่าเริงมาตามสาย ดาขับรถมาค้างที่บ้านของเพื่อนค่ะ พรุ่งนี้สายๆ ดาจะไปรับคุณรามพงษ์ไปที่บ้านนะสืบค่ะ เขาอาจถามคุณพ่อของดาวลูกไก่ หรือคนที่บ้านแล้วก็ได้ แต่นิสัยของคุณรามพงษ์เขาไม่ช่างตื้อค่ะ ดากำชับกับคุณแม่และป้าชมัยแล้ว คุณประสงค์พ่อเลี้ยงของดาก็ไม่ชอบหน้าเขา ดาไม่รู้ล่ะ ถ้าน้าสืบอยากได้ ก็จัดการให้เรียบร้อยคืนนี้เลย จะดีหรือกัลยาดา ดาช่วยเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่าบ้านของน้าสืบมีบริเวณกว้าง ต้นไม้ขึ้นทึบ ยายดาวลูกไก่ ร้องให้คนช่วยจนคอแตก ก็ไม่มีใครได้ยินหรอกค่ะน้าสืบปิดประตูบ้านให้ดีๆนะคะ กัลยาดา น้าไม่อยากทำแบบนี้น้าสืบอยากอกหักหรือคะ ทำไมน้าจะขอเขาแต่งงานดีๆไม่ได้น้าสืบขอมาตั้งแต่ เขาเพิ่งเข้ามหาลัยทางเหนือ จนตอนนี้เรียนจบแล้วน้าสืบยังจะขอดีๆอีกหรือคะ คิดเอาเองค่ะ ถ้าเลยคืนนี้แล้วน้าสืบก็ไม่มีโอกาสแล้วค่ะ บ๊ายบาย กัลยาดาวางหูโทรศัพท์ไปแล้ว ผมไม่มีวันทำกับคุณแบบนี้ ดาวลูกไก่ ถ้าคุณไม่รักผมก็เรื่องของคุณ แต่ผมจะขออยู่กับคุณอย่างนี้ให้นานที่สุด ถ้ารามพงษ์หึงหวงหวาดระแวง ความบริสุทธิ์ของกิติกาเล่า ช่างปะไร เขาก็ต้องเชื่อใจดาวลูกไก่กับเราบ้าง สืบสายคิดในใจต่อว่า เรารู้แล้วว่าดาวลูกไก่ได้เสียกับเขาแล้ว เราก็ยังยินดีรับ เธอเป็นภรรยาของเราต่อ เรายินดีกินเดนของนายรามพงษ์อย่างเต็มใจ ขอให้ดาวลูกไก่ซื่อสัตย์กับเราก็พอ แล้วหัวใจของรามพงษ์ล่ะ ดึกคืนนั้น พันตำรวจตรีหนุ่มจึงหลับไปอย่างมีความสุข แม้ห้องที่หลับจะเป็นห้องรับแขก ร่างสูงนอนเหยียดยาวอยู่บนโซฟาด้วยหัวใจที่ไร้กังวล ในขณะที่หัวใจของรามพงษ์ร้อนผะเผาด้วยไฟหึงหวง และหวาดระแวงหญิงสาวคนรักจะถูกกล้ำกลาย ดาวลูกไก่ ร่างระหงที่เดินเล่นไปมาอยู่หน้าบ้านปทุมชาติหยุดชะงัก กฤติกาคิดถึงแต่รามพงษ์ทั้งคืน เขาจะว่าอย่างไรหนอ เธออยู่กับพันตำรวจตรีสืบสายปทุมชาติตามลำพัง เขายิ่งแคลงใจเธออยู่ หญิงสาวยืนกอดอก มองดูหมู่ดอกบัวกลมป้อมสีชมพูเรื่อตามกลีบ ยิ่งดูยิ่งน่ารัก ดาวลูกไก่ คะ ร่างสูงละไม้คล้ายร่างสูงของอีกคน เดินลงบันไดบ้านมา กิติการะสายตาจากสระบัว ใต้ถุนบ้านไม้หลังใหญ่ เงยหน้ามอง คิดถึงใครเหรือครับ คงไม่ใช่ผม คิดถึง กิติกาพูดไม่ออก รามพงษ์คงไม่คิดถึงเธอ เธอรักเขาข้างเดียวตลอดมา สีหน้าหม่นหมองของกิติกาทำให้สืบสาย ขบกรามนิดๆ สั่นศีรษะไปมา บ้านของผมน่าอยู่ไหมครับ ก็ดีค่ะ แค่นั้นหรือ น่าอยู่ค่ะ กิติกาตอบใหม่ ทำให้สีหน้าของคนฟังมีรอยยิ้ม แล้วสระบัวล่ะ สวยไหม สวยน่ามองค่ะ คราวนี้หญิงสาวตอบอย่างจริงใจ ทำให้พันตำรวจตรีหนุ่มยิ้มอย่างมีความสุข ท่าทีครุ่นคิด ถ้าคุณชอบ ผมจะคอยดูแลสระบัวสีชมพูนี้ตลอดไป คงไม่ถมที่ ดาวลูกไก่จะได้มาดูดอกบัวบานทุกวัน ว่าแต่คุณจะอยู่อีกนานแค่ไหน ดาวลูกไก่ไม่ทราบค่ะ ถ้าอย่างนั้นแต่งงานกับผมได้ไหม กิติกามองไปที่สระบัวตรงหน้า แต่เธอเห็นภาพดวงหน้าคมคาย แววตาขรึมเฉยเมยของรามพงษ์ ดาวลูกไก่จะรอเขาค่ะ งั้นคุณขึ้นไปรอเขาที่โต๊ะอาหารดีไหม ผมจะเข้าครัวทำกับข้าว ยังมีของตุนอยู่ในมื้อเย็นอีกมาก ทานก๋วยเตี๋ยวน้ำตอนเช้านะครับ ตอนนี้รองท้องด้วยกาแฟกับขนมปังไปก่อน ต่อหน้าพันตำรวจตรีหนุ่ม เขาเอาใจใส่เธอราวกับเธอเป็นราชินีก็มิปาน แต่ต่อหน้าชายผู้นั้น เธอกลับเป็นฝ่ายเอาใจเขา แล้วกิติกาก็ได้รู้จักความหมายของคำว่ารัก คนถูกรักโชคดีเสมอ รามพงษ์มหาพานิช นั่งนิ่งเงียบอยู่ที่เก้าอี้ ซึ่งตั้งอยู่ริมระเบียงชั้นบน ชายหนุ่มนั่งนิ่งเงียบอยู่นั่นทั้งคืน ตาคมขรึม มองดูที่ท้องฟ้าสีครึ้ม คืนเดือนมืดเหมือนดาวกระจ่าง แต่ดาวกลุ่มไหนหนอ คือดาวลูกไก่ ทำไมเธอไม่ส่งข่าวถึงฉัน ดาวลูกไก่ ทำไมไม่โทรมา มาป่านนี้ ผู้ชายคนนั้นไว้ใจได้หรือเปล่านะ เขารังแกเธอหรือเปล่า ทำไมต้องออกไปกับเขาด้วย ทำไมเธอไม่หนีฉัน ไปอยู่บ้านของพ่อเธอ รามพงษ์ทั้งหึง ทั้งแค้น ลมพัดมาวูบ แต่ชายหนุ่มร้อนรุ่มไปทั้งหัวใจ รักหรือ ไม่ใช่ หัวใจข้างหนึ่งร้องค้าน ฉันยังแก้แค้นเธอไม่สะใจไงกิติกา ฉันไม่อยาก ไม่อยากกินของเหลือเดน ต่างหาก รอฉันตักตวงความสุขจากเธอจนเบื่อก่อนสิ ถึงตอนนั้นจะไปไหนก็ไป ถ้านายสืบสายจะอ้าแขนรับเธอ ไปเป็นของเขาต่อ ก็เอาสิ คุณรามพงษ์คะ โถ ไม่ได้นอนทั้งคืน นางนิ่มนวลเดินขึ้นบันไดมาปลอบนายหนุ่มอย่างอาทร คงจะรักคุณดาวลูกไก่มากใช่ไหมคะ รามพงษ์สะดุ้งเฮือก ตอนนั้นรุ่งสางแล้ว แสงอาทิตย์ส่องเรื่อๆเข้ามา เสียงนกการ้องกากาอยู่บนท้องฟ้า นางนิ่มนวลเห็นหน้าคมคายมีรอยแดงเรื่อ ทั้งที่เป็นคนคล้ำ เปล่า ฉันไม่มีอะไรกับเขาเลยนะนะนิ่มนวล แค่เป็นห่วง เพราะรามราชฝากฝังเขาไว้กับฉัน เขาพูดตะกุกตะกัก ถ้าไม่มีก็ดีค่ะ แต่ถ้ามี นางนิ่มนวลนึกลังเล ถ้ามีจะดีไหมนะ หญิงสูงวัยตอบไม่ถูกเหมือนกัน แต่ดูกฤติกาแล้ว เธอรักรามพงษ์ชัดๆ พอเรียนจบ แทนที่จะเดินทางกลับบ้านบิดา เธอกลับเดินทางมาอยู่ที่บ้านของผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่ง ถ้าคุณรามพงษ์ไม่รักดาวลูกไก่ เธอก็น่าจะกลับบ้านพ่อ เธอมาอยู่บ้านคุณรามพงษ์ก็เสียหายอยู่แล้ว ทำไมไปอยู่บ้านผู้ชายคนอื่นอีก หน้าตาคุณดาวลูกไก่ออกสวย เป็นเราแล้วก็เขาไม่รัก เราก็หาคนใหม่ดีกว่า คุณท่านครับ คุณรามพงษ์ครับ การสนทนาชะงัก เมื่อพายุวิ่งขึ้นบันไดตึงๆด้วยสีหน้าปิติ คุณกัลยาดามาแล้วครับ ทำไมเธอเพิ่งจะมา รามพงษ์ขมวดคิ้วอย่างสงสัยกึ่งขัดใจ ชายหนุ่มรีบก้าวยาวๆลงไปที่หน้าบ้าน ที่นั่นกัลยาดายืนรอข้างรถ สีหน้ามีรอยยิ้มเยาะๆรามพงษ์ข่มอารมณ์ถามหญิงสาวว่า ทำไมคุณดาไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเย็น คุณบอกพายุอย่างนั้นใช่ไหม กัลยาดายักไหล่ แนะดาติดธุระส่วนตัวค่ะ เรื่องของดาก็ต้องสำคัญกว่าเรื่องของคนอื่นนะคะ แค่ยายดาวลูกไก่งอนหนีออกจากบ้านคุณรามพงษ์ไปก็แค่นั้น แต่ผมรอคุณดาทั้งคืน ดาขับรถมารับคุณที่บ้าน ไปบ้านน้าสืบก็ดีแล้วนะคะ รามพงษ์บอกพายุว่า นายเตรียมรถนะ น้านิ่มนวล ผมฝากบ้านด้วย ค่ะ อ้าว ไม่ไปรถดาหรือคะ ความจริงรถของกัลยาดาคันนี้ เป็นรถคันเดิมของกิติกามาก่อน ที่เธอจะเดินทางไปเรียนหนังสือทางเหนือ เมื่อกิติกาไม่ได้ใช้รถ กัลยาดาก็ยึดมาใช้ และยึดเป็นสมบัติส่วนตัว แต่กิติกาก็ไม่ได้ติดใจทวงคืน พายุขับรถพานายหนุ่มตามรถของกัลยาดาไปเงียบๆ ทานกาแฟแล้วก็ต้องทานก๋วยเตี๋ยวน้ำต่อครับ พันตำรวจตรีสืบสายเอ่ยอย่างเอาใจ ตักก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ จากจาน แล้วตรงไปที่หม้อน้ำแกง ซึ่งกำลังร้อนเดือดตามที่เตาแก๊ส ลูกชิ้นปลากี่ลูกดีครับ กิติกานั่งมองชายตรงหน้า สืบสายไว้ไล่ๆกับรามพงษ์ท่าทีเขามีอำนาจ มีสง่า และเครื่องแบบ กับภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ แต่รามพงษ์สง่างามเงียบขรึม ดูคมเข้มและลึกล้ำกว่านั้นมากนัก รามพงษ์ไม่เคยแสดงความรักต่อเธอเลย นอกจากคืนนั้นเท่านั้น กิติกาสะอื้นอั้น ถ้าคืนนั้นรามพงษ์ไม่แสดงออกมา เธอคงไม่ยินยอมเป็นของเขา เขาหลอกเธอต่างหาก อุ๊ย กิติกาตะลึงมองจานก๋วยเตี๋ยว ที่มีลูกชิ้นปลาลอยหน้าเต็มไปหมดสิบกว่าลูก จนหญิงสาวนึกขัน คุณสืบคะ ทำไมลูกชิ้นเยอะจังล่ะคะ คุณจะได้อ้วนๆไง บำรุงร่างกายดาวลูกไก่ครับ สืบสายวางจานก๋วยเตี๋ยวน้ำ ลงตรงหน้าหญิงสาว เลื่อนจานแก้วน้ำ ใส่พริกน้ำส้ม น้ำตาล และขวดน้ำปลาเล็กๆมาให้ ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ร่างสูงใหญ่หันหลังให้ จัดแจงตักก๋วยเตี๋ยวใส่จานของตัวเองบ้าง กิติกาค่อยๆตักเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาแทน นึกชมฝีมือของสืบสาย ความจริงเขาเป็นสุภาพบุรุษ เก็บความรู้สึกไว้หมด ยกเว้นเรื่องที่เขารักเธอ แต่รามพงษ์ก็เป็นสุภาพบุรุษเช่นกัน เขาเก็บความรู้สึกได้ยอดเยี่ยมกว่า ยกเว้นตอนที่รามราชตาย อร่อยจังเลยค่ะ ฝีมืออย่างผม พอจะเชิญชวนสุภาพสตรีน่ารักคนหนึ่งมา ติดใจปลายจวักของผมได้ไหมครับดาวลูกไก่ กฤติกาไม่ทันตอบ เธอตักลูกชิ้นปลาทาน แต่เสียงดัง เป็นเสียงของออดหน้าบ้านดังถี่ยิบ ดังรัวติดกันจนบาดแก้วหู เธอไม่คิดว่ารามพงษ์จะมา แต่ร่างสูงใหญ่กำลังตักน้ำก๋วยเตี๋ยวทานชะงัก แววตาเศร้าสลด เขาคงมาตามคุณแล้วดาวลูกไก่ รอผมก่อนนะครับ คงไม่ใช่รามพงษ์กิติกาคิด เขาจะมาตามเธอทำไม ต้องการอะไรจากเธออีก ขณะเดียวกัน ดาวลูกไก่ยังอยู่กับคุณสืบสายใช่ไหมครับ น้ำเสียงของรามพงษ์เย็นชา ร่างสูงใหญ่ก้าวลงจากรถ พายุตามมาติดๆ กัลยาดาพลอยก้าวลงมา เอ่ยลอยๆว่า ไงคะน้าสืบสาย หมดเวลาหวานฉ่ำชื่นใจแล้วค่ะ คืนยอดประทู อ้อย ยอดพุทธบูชา ให้คุณรามพงษ์ไปได้แล้วค่ะ คุณทำอะไรดาวลูกไก่หรือเปล่า รามพงษ์หันขวับกลับมา ขณะที่ตามสืบสายขึ้นบ้านไม้ บัวสีชมพูสระใต้ถุนบ้านหลายดอกบานสะพรั่งหน้ามอง ผมขอรับรองครับ ด้วยเกียรติของลูกผู้ชาย เมื่อคืนผมดูแลเธอต่างหาก เราไม่ได้มีอะไรกัน ถึงจะมีจริงๆ ก็ต้องพูดอย่างนี้แหละค่ะนะสืบ กัลยาดาหยุดเดี๋ยวนี้นะ เลิกคิดอกุศล รามพงษ์หยุดไปนิ่งหนึ่งอย่างชั่งใจ แล้วเอ่ยเรียบๆว่า ผมขอพบดาวลูกไก่ตามลำพังก่อนครับ คุณรออยู่ข้างล่างก่อน พายุกลับไปรอที่รถ ครับ ร่างสูงของรามพงษ์ก้าวขึ้นบันไดบ้านปทุมชาติเงียบๆ และร่างนั้นก็ปรากฏชัดเจนในแววตาของกิติกา มือที่ถือช้อนปล่อยให้คาอยู่ในจานก๋วยเตี๋ยวน้ำ ดวงตาของกิติกาอ่อนหวานขึ้น คุณรามพงษ์มาทำไมคะ ฉันมารับตัวเธอกลับ จะกลับบ้านกับฉันไหมดาวลูกไก่ คนพูดกางแขนออกต้อนรับอย่างลืมตัว และกิติกาก็แทบจะไม่รู้ตัว ยามที่เพอผวาเข้ากอด อ้อมอกกว้างที่แสนรักนั้น ดาวลูกไก่จะกลับบ้านกับคุณรามพงษ์เดี๋ยวนี้ค่ะ เมื่อคืน เธออยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับผู้ชายคนนั้น ตามลำพัง เธอถนอมกายถนอมใจรอฉันหรือเปล่า ดาวลูกไก่ ตอบมาสิ เราไม่มีอะไรกันค่ะคุณรามพงษ์กิติกาสบตารามพงษ์อย่างอ้อนงอน และยอมเป็นเบี้ยล่างเสมอ รามพงษ์คลายร่างของเธอออก เอ่ยเสียงเรียบๆว่า เธอพูดคำเดียว ฉันก็เชื่อใจเธอแล้วกิติกา เรากลับกันเถอะ